อรอุมาย้ายเข้าบ้านหลังเก่าที่เธอได้รับมรดกจากป้า บ้านมีกระจกเงาบานใหญ่ติดผนังในห้องนั่งเล่น มีกรอบไม้แกะสลักอย่างวิจิตร คืนแรกที่เธอนอนในบ้าน อรอุมาได้ยินเสียงนิ้วเคาะจากห้องนั่งเล่น เธอลุกไปดู พบเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านกระจกเงา คืนต่อมา เสียงเคาะดังขึ้น อรอุมาเปิดไฟและมองเข้าไปในกระจก เธอเห็นเงาของใครคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอหันกลับไปไม่มีใครอยู่ คืนที่สาม เธอตั้งใจนั่งจ้องกระจก ในนั้นปรากฏใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ขาวซีด ตาโหว่ กำลังเขียนข้อความบนกระจกจากด้านใน ออกไปจากบ้านของฉัน ข้อความปรากฏทีละตัว อรอุมาสั่นเทา เธอจำได้ว่าป้าเล่าให้ฟังเมื่อเด็กๆ ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เสียชีวิตหน้ากระจกเงา และวิญญาณของเธอติดอยู่ในนั้น เมื่อมองอีกครั้ง ผู้หญิงในกระจกก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ผิวกระจก มือซีดเผือดเอื้อมออกมา อรอุมาวิ่งออกจากบ้านในคืนนั้น ไม่เคยกลับมาอีก